คนปลูกมันสุขสันต์กันในวันรับตังค์ถึงแม้จะมีเหนื่อยบ้างแต่ความหวังยังเต็มหัวใจ สายพันธุ์ไหนดีเรานี้จะสรรหามาให้แฟนเพจเพื่อนเกษตรถูกใจพร้อมใจไปกับเรา ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็ขุดแล้วนะครับ ระยองเก้าเก้าของเราวันนี้ก็มีลูกค้ามาชม สวนของเราแล้วก็รู้สึกดีใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับผม ก็ผมอยากให้ลูกค้ามาเห็นมาดู ครับ มาดูผลผลิตของเรา ว่า เป็นยังไงมั่งสำหรับ สายพันธุ์ระยองเก้าเก้าของเราครับผม ที่กำลังขุดกันอยู่ครับ สายพันธุ์นี้ <coughs> หัวจะ ยาวมากครับผม ยาวแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ ครับ ต้นพันธุ์ที่ตัด ก็ เตรียมไว้ให้ลูกค้าแล้วครับผม อันนี้ก็มีคนมาจองเป็นไร่ก็มีครับผมมาจองไว้เป็นไร่ก็มีครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับผมเพราะว่า กำลังเก็บกำลังนั่นกันอยู่ฝั่งโน้นครับผม หัวมัน หัวมันใหญ่ๆ เป็นสายพันธุ์ที่ทางไร่เราไม่เคยทิ้งเลยครับสายพันธุ์นี้เพราะว่า จะมีเซอร์ไพรส์คือมี ผลผลิต ดีตลอดครับผมบอกเลยว่า ผลผลิตดีตลอดครับสำหรับสายพันธุ์ระยองเก้าเก้าของเราครับผมยิ่งไว้นานเปอร์เซ็นต์แป้งยิ่งดีครับผม ยิ่งไว้นานเปอร์เซ็นต์แป้งยิ่งดีโอ้วันนี้ จะใหญ่ไปไหนเนี่ย ใหญ่กว่าขาผมอีก ครับ เป็นสายพันธุ์ที่ ทะลุทะลวงหินดินชอบนะสายพันธุ์นี้ครับผมสังเกตดูตรงโซนที่เป็นหินน่ะหัวใหญ่ดีครับที่เป็น ดินหินนะครับผม อ๋อสามโล หัวนี้ ก็เลยเนี่ยฮะผมอยากให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันมาเห็น หัวมันเรากับเห็นผลผลิตของเราครับผม ก็เลย เนี่ยสายพันธุ์นี้จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่คือขาผมนะครับผม อาจจะไม่ใหญ่เท่าขาหรอกแต่ว่าก็ดูความเทียบกับขาให้ดูนิดนึงแล้วกันครับผม ครับ เพราะว่ายิ่งไว้นาน สายพันธุ์เนี้ยเปอร์เซ็นต์แป้งยิ่งดีแล้วก็หัวจะยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับผม ฉะนั้น ผมอยากให้เพื่อนเกษตรกรแบบเมื่อกี้เนี่ยมา เห็นสวนของเรา แล้วก็มาชมผลผลิตของเราครับผม ก็จะได้สบายใจ อ่าเราก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผม เพราะว่าเพื่อนเกษตรกรด้วยกันมาเห็นแล้วก็เออแต่ละคนก็โอ้โหโอ้โหไอ้ที่โอ้โหนี่คือก็บอกว่าทำไมร่องห่างจัง ทำไมปลูกห่างอย่างนี้ ครับก็ <coughs> นี่มันคืออะไรเนี่ย <coughs> ทำไมมันใหญ่อย่างยาวอย่างนี้ครับนี่ครับ คือสายพันธุ์ เนี่ยก็คือโอ้ผมลองเอามาตั้ง เทียบเท่าเอวผมนะเอ้ยเท่า หน้าอกผมครับเนี่ยความสูงของมัน นี่มันขาดไปอีกนะปลายมันขาดไปอีกหน่อยครับผม ถ้าไม่ขาดก็น่าจะเพียงคอผมแหละ หัวเนี่ยครับหัวเดียวเนี่ย ครับ ยาวมาก ฮะ เนี่ยสายพันธุ์นี้จะเป็นอย่างนี้ครับก็ต้องบอกว่าสายพันธุ์นี้จะมีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดครับผม บางทีก็เจออะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ย หัวหนึ่งก็ เจ็ดแปดโล หัวเดียวนะหัวเดียวเนี่ย ครับ อ่า ก็วันนี้น่าจะคงน่าจะได้ประมาณแค่นี้แหละเดี๋ยวกันนะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ประมาณสักสิบห้าแถว ครับวันนี้น่าจะได้ประมาณเนี้ยสิบห้าแถว ครับผม เพราะปกติอ่าแถวหนึ่งก็จะได้แถวละตันอยู่ ตรงนี้ครับผมได้แถวละตันอยู่ ครับ ก็ ผมพาท่านผู้ชมเดินชมกันไปเรื่อยๆครับผม ครับ นั่นอ่ะอันนั้นก็นั่นอ่ะจากมุมนั้นมานั้นก็ ครึ่งเทรลเลอร์ละแต่หัวยาวครับหัวยาวปกติเทรลเลอร์คันนี้จะใส่ได้ประมาณเก้า เก้าตันเกือบเกือบสิบตันแต่ทีเนี้ยถ้าถ้าเทรลเลอร์หนึ่งตัวเนี้ยจะใส่ได้อ่าเท่าที่ไปขายมาก็คือจะได้ประมาณแปดตันกว่า คือเอ่อด้วยความยาวของหัวครับ มันทำให้อ่าน้ำหนักลดลงไป เพราะว่าคือหัวมันไม่ อ่ายังไงอ่ะมันมีเกะกะอะหัวมันเกะกะเพราะว่าความยาวครับผม ก็จากรถที่เคยใส่ได้เก้าตันก็จะได้ประมาณสักแปดตัน ครับ แปดตันกว่าๆครับรอบนึง เพราะว่า ถ้าใส่ล้นมาก ร่วง ครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับผม ครับ <laughs> ผมพาท่านผู้ชมเดินไปชมเรื่อยๆครับ มันเป็นสายพันธุ์ที่น่าทึ่งมากครับสำหรับสายพันธุ์นี้ครับผม ความยาวเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่สองฝั่งสองฝั่งเนี่ย สองฝั่งของหัวเนี่ย ยาว เมตรกว่าครับ เนี่ยสายพันธุ์นี้จะเป็นอย่างนั้นครับผม เนี่ยดินดินในโซนตรงแถบนี้มันจะมีดินปนหินกันอยู่ครับผมสายพันธุ์นี้ก็จะจะชอบอยู่ ครับ จะชอบ เป็นดินลักษณะนี้อยู่ ครับ กำลัง ขุดกันอยู่ ก็ท่านที่สนใจต้นพันธุ์จริงๆผมอยากให้มาดูไร่เราก่อนเพราะว่าขุดก็อีกหลายวันอยู่ ครับเพราะว่าวันก่อนนี้ก็ไปรับจ้างขุด ก็พักไปนะ จากตรงนั้นมาก็ขุดได้ไประยะหนึ่งแล้วก็ พอดีมีรับจ้างก็ญาติๆกันนี่แหละ คนใกล้ชิด ใกล้เคียงกันนี่แหละครับผม ก็เลยพักไป ปรากฏว่าราคาช่วงนี้แหมมีฝนมาหน่อยนี่ราคาลงไปนิดนึงครับผม ก็ ทำยังไงได้นี่แหละเกษตรกรก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ราคานะขึ้นอยู่กับความกำหนด ครับแต่ก็ถือว่าราคาใช้ได้อยู่ครับสองบาทกว่านี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับ ผมอยากจะขอเรียนเชิญแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผมที่ รับชมวิดีโอของเราอยู่อยากจะขอเชิญชวนมาดูหัวมันที่ไร่ของเราครับผม ว่าผลผลิตเราเป็นยังไงผมจะดีใจอย่างมากเลยครับถ้าท่านมาชม ไร่มันของเราไม่ได้ซื้อหาหรือว่าอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมอยากให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันมาชมแค่นั้นเอง ครับสำหรับท่านที่ทำมันแล้วก็ทำไม่ค่อยได้ผลผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละผมอยากให้คนกลุ่มนั้นฮะ มาดูซิว่าเออเอ๊ะเขาทำยังไงเขาใส่อะไร มันทำยังไงถึงได้ล่ะครับผมแค่นั้นแหละผมอยากต้องการแค่นี้ครับผม สิ่งที่เอ่อเราทำมา เราล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย เราก็ เป็นมาแล้ว ไม่เคยได้เราก็ทำมาแล้วขาดทุนเราก็ทำมาแล้ว ทีนี้พอจะมีผลผลิต เนี่ยเรา ก็อยากจะให้เกษตรกร ได้รับรู้ว่าเออทำยังไงอะไรยังไงเงี้ย ถึงได้ผลผลิต สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ ให้ผลผลิตดีครับผม ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผม ที่รับชม ทางทางช่องของเราครับผม ครับ ยังไงอย่าลืมอ สอบถามกันมาก่อนได้นะครับสำหรับท่านที่รับชมต้องการจะมาชมสวนเราผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้แล้ว ครับผม ก็ยังไงแอดไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้อย่างพี่เมื่อกี้ผมก็ส่ง แผนที่สวนให้ครับจะได้มารับชมกัน ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ป้าไม่ต้องรีบนะป้าเร็วๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเร็วๆหน่อยก็ดี
โอ้เฮีย
อ่า เนี่ยฮะ <laughs>